ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนี่เลย เป็นที่ผมทำที่ไว้ให้ไก่นอนนะครับ นี่ที่ให้ไก่นอนยามค่ำคืนนะครับ กันฝนได้นะครับ ผมใช้เป็นนี่เลยถังนะครับ ถัง200 ลิตรนะครับผม เป็นถังเก่านะครับ ถังเก่าที่ผมเอามาทาสีนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีการเจาะรูนะครับ นี่ เจาะรูไว้นะครับ ไอ้ถังเก่าที่ผมเผาถ่านนั่นแหละครับ นี่ผมเอามานะครับ เอามาทาสีนะครับ อันนี้คือเหมือนเผานานแล้วนะครับ มันเริ่มจะ บางนะครับ เลยนำมา ทาสีนะครับ เอามาไว้ให้ไก่นอนนะครับ เพื่อเวลา ฝนตกนะครับ ไก่ก็ยังเข้ามาอยู่ในถังนี้ได้นะครับ พามาดู นะครับ โดย รอบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับผม อันนี้คือผมก็มาตอกนะครับ ตอกชั้นนะครับ นี่ทำโต๊ะทำชั้นตรงนี้ก็เป็น ไม้พาเลทนะครับผม ไม้พาเลทอันนี้คือผมตอกเนี่ยมันมีเป็นร่องเป็นร่องอยู่แล้วนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะวางถังได้พอดีเลยนะครับนี่ กลางคืนก็ไก่ขึ้นไปนอนนะครับ อันนี้ก็เอาฟางมาไว้นะครับนี่เดี๋ยวไว้ผมต้องทำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อบัง ไก่เขาเนี่ยเหมือนผมเอาฟางมาไว้ให้เขานอนเนี่ยเยอะนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลย แล้วเหมือนเขาขึ้นไปเล่นนะครับ ขึ้นไปเล่นแล้วก็เตะฟางออกมานะครับ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เรา นี่ใช้ถังนะครับ กลางคืนนะครับ กลางคืนไก่ก็จะนอนอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นผ้าไปดูตอนกลางคืนนะครับ ไก่ขึ้นมานอนนะครับ ผมก็มีการห้อยไฟนะครับ ห้อยไฟไว้นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์แบบเล็กๆนะครับ แบบ อย่างนี้เองนะครับ คือแกะตัวแผงนี้ออกนะครับ แล้วมาต่อสายนะครับ ก็เอายัดไว้นะครับ เพื่อ ให้เขามีไฟ อยู่ตอนกลางคืนนะครับ ไฟมันก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่มันก็ทำให้ไก่มองเห็นนะครับ มันเป็นไฟสีส้มไฟเล็กๆนะครับ มันก็ยังมีความสว่างนิดนึงนะครับ ด้านข้างด้านรอบก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ทำเป็นชั้นไว้นะครับ ยกสูงไว้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไก่ได้นอนเวลาฝนตกนะครับ ข้างบนผมก็เอาเป็น กระเบื้อง นะครับ เป็นกระเบื้องมาวางไว้ อันนี้คือมันก็จะวางได้พอดีเลยนะครับ ด้านหน้าก็ทำ ตรงนี้ก็ไอ้ที่ผมเคยทำเป็นเก้าอี้เก่าเนี่ยคือไม้มันผุผมก็เลยถอดออกมาเลย เอาไว้ให้ไก่เดินขึ้นได้ทำเหมือนบันไดนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยไก่ก็ยังเข้ามาอยู่ในนี้ได้นะครับผมมันก็ ช่วย บังฝนบังแดดนะครับตอนกลางคืนไก่ก็นอนกันอยู่ในถังนะครับก็อาจจะเป็นไอเดียง่ายๆนะครับนี่ ถังเก่านะครับถัง200ลิตรเก่านะครับ ถ้ามองไกลๆก็ จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้มันก็กำลังเริ่มจะฟื้นนะครับเอาต้นหม่อนมาปลูกเนี่ยเดี๋ยวไว้ก็ให้ทำร่มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ เป็นบ้านไก่หลังเล็กๆนะครับจากถังนะครับเอาไว้ให้ไก่นอนยามค่ำคืนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ